สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งให้สุด ยาวันนี้นะคะกับทีกับ TMI Vlog ของเราก็จะเป็นของน้องเยดำแล้วนะจ๊ะ เยดำเยดำปังเยดำคือวันนี้มาคนเดียวก็คือ อย่างที่เห็นก็คือแบบทุกคนป่วยนะคะ <laughs> คือเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ก็เลยอ่าค่อนข้างที่จะป่วยกันเยอะอยู่ปาก็เลยแบบมาคนเดียวนะคะวันนี้แล้ววันนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะไปดูกันเลย เรามาดูแบบ อ่าเจ้าพ่อเสียงใส
오늘 출근을 했고요. 예담이 브이로그 시작합니다. 딱 보 시면 여기 저희가 자주 올리는 그 존,
ๆอย่า ใช่ใช่มุมนี้ TREASURE ถ่ายรูปกันบ่อยมาก
여기 서 막 거울 셀 카 많이 올리잖아요. 딱 그 존이고요. 아 맞아요. 작업실이 최근에 청소를 하고 이것저것 사고 러그도 사고 다 놨거든요.
จัดห้องใหม่เหรอเยดำ
근데 그거 하는 걸 찍으려 했는데 정신이 팔려가지고 못 찍고 있었던 거예요. 그래서 완성본이라도 보여드리려고 합니다. 들어가 보죠. 짜자잔.
คือดีมากเลยนะการการที่แบบ
턴테이블도 있 고 요. 티 비도 있 습니다. 그리고 이제
YG มีสตูดิโอให้แบบหลายคนขนาดนี้อะคือแบบสุดยอด
딱 여기서 작업을 진행하 곤 합니다. 제가 일을 할 게 있기 때문 에 오늘은 일을 열심히 해보도록 할게요.
เดี๋ยวผู้ชายชอบบาร์เซโลนาว่ะ
가사를 쓰려고 합 니다. 가사
<laughs> ทำงาน
좀 남아있을라나?
<laughs>
그거다. 정신 차리기 위해 철권을 하자. 그러면 해야 될 거를 켜놓고 철권을 하는 거야.
ยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะมีทีวีแบบอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
어떻게 해야 돼? 이거네. 철권력이 제가 앞서고 있기 때문에
อ่าไว้เล่นเกมสินะ
승산이 있다고 저 는 봅니다.
อืมโอเคเข้าใจได้
아, 정신 차려 망해방. 엎어, 엎, 아, 아 뭐야. 아니, 아니 뭐 게임이 이래. 와, 왜 이렇게 잘해? 통권. 그렇 지.
หนูลูก
이길 수 있을 것 같아. 잠깐, 이길 수 있을 것 같아. 하단, 하단을 왜 공격 못해, 해다와. 들어올 때 지금. 아, 여러분 보십시오. 빨리 잡아야 돼. 어머나! <laughs> 아, 신났네. 간만에 이겼다고. 이겼습니다. 좋은 승부였다.
เย่
피아노나 쳐야겠다.
จ้ะ
오케이.
เหมือนเสียงเกมเลยอะ
맞다, 나 일해야 되는구나.
ใช่ ใช่ลูก
오, 예, 예, 예.
อือหื อ อือหือ
적자간 듯? 맞아요. 내일은
เนี่ย
엘피 샵을 들리려고요. 출근할 때 한번 싹 들려서 오려고 하는데 거기가 엘피 턴테이블만 파는 게 아니라 락밴드 굿즈샵?
อ่ะ
이런 느낌이라 너무 가지고 싶은 게 생기면
คลาสสิกดีนะกับการแบบไปซื้อแผ่นเสียงอะ
사가지고 여기저기 한번 대보고 그렇게 해보려고 하고 있습니다. 안녕하세요.
안녕하세요.
예담의 티엠아이 로그. 주변 짜잘짜잘한 것들 좀 사고 싶어서
아우 예.
형아를 데리고 왔습니다.
안녕하십니까. 지금 티엠아이로그를 통해 많은 친구들이 지금 도와주고 있는데 이번 예담이를 도와주기 위해 나왔습니다.
근데 제가 진짜 밖에 나오는 거를 딱 좋아하진 않거든요.
<laughs>
정작 김준규만 일하고 있긴 한데
그래, 안 돼, 안 돼.
오늘,
난 그걸 못 봐.
오늘은 좀 나와야 될 것 같았습니다.
맞아.
자신감 있게 한번 들어가 보겠어. 오, 씨.
괜찮아. 찍어, 자연스럽게 찍어. 할 수 있어. 너 거울에 있어서 나 찍어.
โอ้โหชอบร้านจัง ดูดีอ่ะ
카메라 사진 하나 찍어.
그래.
이렇게 카메라 살짝 살짝 하면서.
오케이.
<laughs> จ้ะ
이런 거 진짜 좋아해.
โอ้ยสวยอะอยากไปอะ
거기서 좀 돌아가는 거. 사야 되겠는데. 이거 도영이 진짜 좋아해. 드림캐쳐.
เป็นความแบบสไตล์ฮิปสเตอ
이랑
ร์
정미수선이랑 이렇게 해가지고 사야겠다. 네, 감사합니다.
다시.
그럼 이제
สุดยอดเลยอะกับการแบบ
턴테이블 샵
ชอบร้านแบบเนี้ย
한번 들려보도록 하겠습니다.
อู้เก้าศูนย์แปดศูนย์สุดๆเฮ้ยดีจัง อันนี้คือเป็นแผ่นเสียงเหรอ แผ่นเล็กๆอะ
너무 좋다. 콘도 있네.
โอ้ยมันน่าจะฟินน่าดูอ่ะ
이 노래가 나와요?
ดูสายตาเยดำด
데스페라도가?
ีมีความสุขว่ะ
Desperado, why don't you come to
โอ้ย
오, 근데 이거 진짜 형 구만 구천 원에 한번 까? 데이빗보이?
야,
진짜 지를까? 제가 워낙 이런 거
예담아, 이게 맞아. 이, 이, 이거,
<laughs> แต่งห้องก็สวยนะ
야, 이거, 이거 두면 난 할 만
아, 진짜 지를까?
잠깐만. 이거 그냥 세워주면은 방 옆에 벽에다가 그냥 이렇게 세워도 그냥. 일단 이거 킵.난,난
ซื้อเลย
진짜 키 나도 키.
괜찮다.
ซื้อ
어? 잠깐만, 노엘 갤러거. 잠깐만.
야, 얘가 슬로건이네.
노엘 갤러거냐, 데이빗 보이 냐.
여 기에 다가 맨시티 슬로건 하나 딱 걸어두면
어.
완벽하긴 하지.
노엘 갤러거도 못 참겠는데. 진짜 예쁘지 않아요?
โอ้ยมีวิดีโอให้ชะให้ให้ซื้อด้วยเหรอ
와, 진짜 이거 어 떡하 지?
เอาเป็นร้านที่ดีมากเลยอ่ะ
고민하고 나중에 살까? 지금 사야 되나?
ดีจัง
하하하하. 액자 산다 만다 산다 만다 하는 도중에 끊겼잖 아요.
อ่ะซื้อไหม ซื้อไหม
짜란.
อุ้ย
화이트 세이즈도 샀습니 다요.
คือ คืออะไรอะลูก
딴딴딴.
อืม
노엘 갤러거 완성되면은 꼭 여러분들한테 꼭 보여드리겠습니다. 이것이 제 일상입니다.
จ้ะ
다음에 또 찾아뵙도록 하겠습니다.
จ้ะ 끝방
안녕.
ดีอ่ะ ชอบความแบบเกาหลีมีร้านอะไรแบบเนี้ยคือแบบ น่ารักมันน่ารักไปหมดเลยอ่ะเอออันนี้คือแบบสไตล์ชีวิตประจำวันของเยดำนะก็คือแบบเช้ามาก็ไปทำงานเล่นเกมบ้างแล้วแต่งเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่งห้องบลาบลาบลาคือแบบ มันคือสไตล์ของเยดำอ่ะเป็นสไตล์ที่แบบ เหมือนเป็นผู้ชายที่อบอุ่นเป็นคนที่แบบว่า มี ไปไปแบบมีลูกเล่นไปทางแบบยุค ยุคเก่าๆแบบเก้าศูนย์แปดศูนย์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเฮ้ยดีมากเลยอ่ะ อืม ชอบชอบนะชอบ ไม่ไม่ไม่เราจะต้องไม่โดนยายดำตกสีไม่สีไม่ไม่ไม่ โอเคค่ะทุกคนเรามาติดตามนะคะ ที เอ็ม ไอ อี พี ที่เจ็ดในอาทิตย์หน้านะคะวันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย